Go คำสั้นๆ แต่มีความหมายยิ่งใหญ่มากกว่าแค่แปลว่าไป Go คือการลงมือทำ คือไฟที่จุดประกายให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหว Go ทำให้เรากล้าลองในสิ่งที่เราฝันอยากทำมาตลอด Go ชักชวนให้เราทะยานสู่จุดหมายที่ไม่เคยไป Go พาเราพ้นทุกขีดจำกัด พร้อมเผชิญกับทุกความท้าทาย และบอกกับเราว่า คุณทำได้ Go คอยย้ำกับเราว่ายังมีโลกกว้างใหญ่ที่สวยงาม และถึงเวลาแล้วที่จะออกไปค้นพบมัน และนี่คือเหตุผลที่ผู้คนมากมายเลือก Go ไปกับ Visa เพื่อออกไปใช้ชีวิต ออกไปทำสิ่งใหม่ๆ และสัมผัสประสบการณ์มหัศจรรย์เท่าที่ชีวิตนี้จะมอบให้คุณได้ ผู้คนมากมายในหลากหลายที่ Go ไปกับ Visa